ดีค่ะ
น้องพลอยแล้วนะ
ใช่การอัดกาแฟอัดแน่นไหม
น้องพลอยชมพูนะคะกับ
เครื่องก็สำคัญ
น้าดีมนะคะ วันนี้จะมาผสมเซรั่มนะคะ
อัดแน่นเครื่องอัดแล้วก็ตัวคนอัด
สนุกสนุกนะคะให้ทุกคนได้ดูนะคะเริ่มจากตัวแรก
ปริมาณที่เราใส่หลายอย่าง
จริงๆถ้าเราแบบไม่ได้เน้นน้ำเป็นหลักก็หัวเดียวก็อยู่นะพี่เนาะผมว่า
เลยค่ะตัวนี้เลยนะคะ Vit CHA นะคะ
หัวเดียวก็พอค่ะ
พี่ดีมชอบมากเพราะว่ามันซึมวาร์ปไวเข้าผิวเลยนะคะสำหรับคนที่
เพราะว่าเราไม่ได้แบบขายเป็นหลัก แค่เป็นส่วนเสริมว่าเอ้ยลูกค้ามา
คือถ้าสองหัวเนี่ยตีไปเลยว่าคุณต้องขายวันละ100 แก้ว
สนใจที่จะ บำรุงพอเราล้างหน้าทาโทนเนอร์แล้วใช่ไหมคะก็ใช้ตัวนี้ค่ะ
แต่ถ้าเรากะขายวันละ20 30แก้วเอาหัวเดียวก็พอ
เป็นตัวแรก
จริง
20 30
กิน
มันเป็น
แก้วก็
ก็
วิตามินซีวิตามินซีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าดูแลบำรุงผิวใช่ไหมคะจาก
ได้ค่ะใช่พอ ถ้าเราเปิดที่อื่นเรามีแหล่งเปิดแล้วมีลูกน้อง
มลภาวะต่างๆเนาะ
เราก็เปิดอย่างถ้าเรามีลูกน้องเราก็ต้องขายแก้วละ
เราก็
หอมมากเลย
60กว่าแล้วแต่ถ้าเราขายเอง
หอมไหม
หอม
เราขาย 50 ไม่เกินนี้
ขวดนี้เป็นน้ำใสๆใช่ไหมคะ เราจะมาทำ
50เราก็อยู่ได้แล้วค่ะ
วิตามินซีผสมสด
50 บาท แก้วละ50แต่ก่อนพี่ขาย 50
ปกติถ้าพลอยไปตามร้านทั่วไปเขาจะผสมแล้ว แต่อันนี้เราจะผสมสดแล้วเราก็ใช้เลยทันทีนะคะ
ใช่กาแฟเย็นจะขาย 50พอหลังโควิดมาพี่ปรับลงเหลือ 45
อ่ะ พลอยแกะอันนี้เลยค่ะ
แต่ ถ้าฝรั่งก็จะขายราคานี้เหมือนเดิม
ตัวนี้นะคะ ก็จะบรรจุ
ลูกค้าบางทีลูกค้าก็มองนะนี่จะจ่าย 40อ๋อชาเขียวเหลือ 35แล้ว
มา เอาคนไทยจับเลย
ลดลงโควิดลดให้ลูกค้าค่ะก็ลดไป
ว้าย
40ลูกค้าก็กินค่ะแต่ว่าก็ปรับลงนิดนึง
นิดนึงเนาะให้มันแบบ
สำหรับดูแลผิว
พอมันดีขึ้น
ป้องกันมลภาวะแล้วก็ริ้วรอยจาก
ใช่ใช่ ก็
การแสดงสีหน้าทางอารมณ์อะค่ะยิ่งพี่ดิมนี่เป็นคนแบบว่าเดี๋ยวก็ขมวดคิ้วเดี๋ยวก็ยิ้มเนาะอันนี้ก็จะช่วยได้
กาแฟ อ่ะ ก็ดี กำไรเยอะ
ผมว่าใครก็กินไงพี่คือ
นะคะอ่ะผสมสดเป็นยังไงนะคะ อ่ะ
คนกินอยู่แล้วชานมชาเขียวคนกิน
เห็นแล้วใช่ไหมคะขวดเป็นแบบนี้นะคะ
จริงครับ
ชาก็โอเคกำไร
เราก็จะมีที่วางสำหรับ
ขายน้ำกำไรอยู่ที่ 65%
พักนะคะ
ประมาณ
เราแกะออกก่อนเห็นใช่ไหมเอ่ย
ก็ลดต้นทุน
ค่ะ
แก้วเราก็สั่งทำเองเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
พลอยขาพลอยพร้อมไหมคะ
สติกเกอร์ดีกว่าถ้าสั่งทำมันแพง
เดี๋ยว
ถ้าสั่งทำมันกำหนดให้เราสั่งทีละพันชิ้น
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
พี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์
สติกเกอร์แต่ก่อนพี่ปริ้นใส่แล้วมันไม่สวยมันมองไม่เห็น
ป้าดิม มือสั่น ป้าดิมเอานี้ใส่นะ
พี่ปริ้นใส่แก้วเลยลายเนี้ย
แล้วเดี๋ยวพลอยอ่ะ กดปุ่มนี้นะ
แต่ทีนี้มันแพง
ป้าดิมอย่าบังนะ อย่าบังนะอย่าเพิ่งกดนะเอามืออย่างนี้นะคะ
ก็เลยลดต้นทุนด้วยการสั่งสติกเกอร์ดีกว่าใบละอยู่ที่
นับ 5 4 3 2 1 แล้วกดเลยนะดูซิว่าผสมสดแล้วมัน
แต่นี่เราก็ซื้อทั่วไปของเองได้
แก้วเราก็ซื้อร้านขายขวดค่ะ
เป็นไงอ่ะ พลอยพร้อมไหม
แต่ก่อนพี่ซื้อที่โลตัสไอ้ที่แมคโครอ่ะ
5 4 3
3 2
แพ็คหนึ่ง80
2
บาทก็ตกใบละ 3 บาทก็แพง
กดแน่นๆกดไว้กดไว้ไหม
ทำสติ๊กเกอร์ติด ดูแบบโอ้โหมีสไตล์เลยครับ
เออ แรงแรงนี้ไหม
อันนี้จ้างเขา
<laughs> อ่ะพลอยกดที่นิ้วป้า
ออกแบบเอาอักษรเก่าโบราณเนี้ยค่ะก็ตอนแรกอะจ้างเขาพอหลังๆเราก็เอาแบบมาพิมพ์สติ๊กเกอร์เอง
จับตรงนิ้วป้า จับตรงนี้ 1 2อ่ะกดตรงนี้กดตรงนิ้วป้านี้
ก็ประหยัดไปอีก ตอนแรกก็หนัก
1 2
เป็นบ้านโบราณค่ะก็เลยเอาสีบ้านสีเดียวกับบ้าน
มาแล้วเห็น
สวยสวยมาก
สีเขียวเหลือง
ไหมเห็นไหมวิตามินซีผสมอ่ะน้องพลอยเขย่าเลยเขย่าเขย่าเขย่า
เดี๋ยวโทรหาพี่แฟนให้ก่อนโทรหา
เอามือจับอย่างนี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้ลูก
เจ้าของ
เราของมันมีคุณค่าเราต้องจับให้เป็นแบบนางฟ้า
ที่ชลบุรีค่ะ
จับแบบนางฟ้าเขย่าแบบนางฟ้า เขย่าโชว์เลยเขย่าโชว์
ทำ อัดคลิปกันยังอ่ะอัดแล้วเหรอ
สวยมาก
สวยไหมคะ
เหมือนกากเพชร
เหมือนกากเพชรเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ผสมวิตามินซีสดๆเลยนะคะ แล้วเราก็ เขย่าเขย่าเขย่า
อันนี้มันคือ
เขย่าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะว่ามันผสมครบแล้ว เราเปิด เราเอาฝาอนุใส่ค่ะ
แล้วเราก็เปิดแล้วเราก็เอาฝาอันนี้นะฝาของมันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเวลาใช้นะคะ ง่ายมากเลย เราบีบนี่นะลูก
มันเป็น
แล้วก็หยด แค่ไม่กี่หยดค่ะ 2-3 หยดก็ทั่วหน้าแล้ว แล้วก็แห้งไวนะคะ ก็ทาชั้นแรก สุดยอดไหมคะ ไม่แสบด้วยแล้วทาแล้วสบายนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Vit c+HA เดี๋ยวคราวหน้าจะมาผสมให้ดูใหม่นะคะ น้องพลอยบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน อ่ะโชว์เลยโชว์เลย
อ้าวไม่ฝาก